สวัสดีนะครับทุกท่านสวัสดีนะฮะ ตอนนี้ผมก็เลิกงานแล้ว แล้วก็กำลังเดินตาม เจ้าหมูอ้วนนะครับเดินไปนู่น หมูอ้วนนู่นอยู่นู่นนะครับ ภารกิจหมูอ้วนก็คือมาตามดีใจกลับบ้านนะฮะไม่รู้ว่ามาทางนี้หรือเปล่าเนาะตอนนี้ แหมขับรถมาอย่างเท่เลยลูกพี่เรา เดี๋ยวเดินลัดทุ่งดีกว่าขี้เกียจอ้อม ฮึบ เจอไหมนะ ฮะ ไม่เจอเหรอ ฮะ ไม่เห็น อ้าว โอ้ยสะดุด ไหน ก็กล้วยบ้านเรานี่แหละนั่นน่ะ กล้วยสุกเหรอ โอ้ยเดินทางนี้ ขรุขระเลย อ้าว แล้วอยู่ทางไหนล่ะทีนี้น่ะ ไปเดินไปดูข้างบนที่มันจะมืดนะ จะได้รู้ว่าหายไปตรงไหนล่ะนี่ ตั้งแต่ตอนไหนแล้วนี่ หรือว่าไปทางโน้นทางบ้านทางโน้น ปกติอยู่ทางไหนนี่
แถวนี้
แถวแถวนี้เหรอ
บางครั้งก็ไปเลยถึงนู่น
ไปเดินขึ้นไปดูข้างบนนี้ อ้าว งัวหายงัวหาย นี่ครับมาตามงัว เอาหญ้าปัก <laughs> กล้วย มีอะไรมีสองหวี ออกแล้วออกลูกแล้ว นี่ไงกล้วยอ๋อเขาเอาไว้ ที่เขาทำพิธีแบ่งข้าวอะแบบว่าให้เจ้าที่เจ้าทางให้บรรพบุรุษนี่เห็นไหม มีข้าวมีน้ำมีกล้วยนี่ ก็เหมือนปล่อยไว้นี่แหละ
และจันเจริญอยู่นี่ จันเจริญอยู่นี่
ไหนล่ะทีนี้ ฮะอ้วน ไม่เจอนะนี่ เข้าไปอยู่ทางบ้านเราหรือเปล่า ไม่เห็นแล้ว ดอกหญ้าสวยๆ นู่น อ้วน นู่น <laughs> นู่น
โอ้
เห็นไหมนะ มาสักไกลเลย มาตามมา โดนหญ้าเหรอหญ้าปักเหรอ
เจอแล้วพ่อ
ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วครับสวยๆบรรยากาศยามแลง
เจอแล้ว
เจออะไร อะไร รองเท้าเหรอ เจอที่ไหน
เจออยู่ในกล่อง
อ๋อ รองเท้าเท่นะ
รองเท้าเก่า
รองเท้าเก่าไป
หนูทำรอยสักไว้อยู่
ทำรอยสักไว้อยู่ โอ้โห ดูพระอาทิตย์ตกสวยๆฮะ นี่
โอ้ยิ่งสวย
ว้าว มุมนี้ ทุกท่านสวยนะ สวยจัง อันนี้ต้นมะขามตั้งแต่สมัยผมปลูกยังเด็กๆนู่นนะ แต่ก่อนที่ตรงนี้มันจะเป็นสูง ทีนี้ ก็เลยทำเป็นนาเป็นที่นา แต่ก่อนมันเป็นป่าหมดแล้วแบบนี้แหละ อันเดียวกันนี่ก็ผืนเดียวกันนะครับ นี่เป็นของญาติ เขาก็แบ่งกันรั้วกัน อึ๊บ โน่นยืนมองแล้ว โน่นมองแล้วโน่น มองหน้าแล้วโน่น ทำไมไม่มารับกลับบ้านสักที เจ้าพี่ตัน รู้ไหม ฉันเหงา <laughs> ดีใจพูดอย่างนี้ นะฮะ เป็นบรรยากาศยามแลงกับภารกิจตามงัวกลับบ้านนะครับ ข้าวเกี่ยวก็แห้งไปแล้ว ดินแห้งไปแล้ว อันนี้ดอกนี้ก็ยังขึ้นอยู่ ดอกเหลืองๆ ดอกมาเนี่ย เป็นตุ่ม นี่เม็ด มา กลับบ้านกัน โอ้โห มาจนสุดที่เลย ตรงนี้ข้ามไปหน่อยหนึ่งนี่ก็จะเป็นถนนนะครับ เป็นถนนทะลุออกไป ที่นา แต่ว่ามันจะไม่ทะลุนาตรงนี้นะ จะถึงแค่ตรงนี้เองนา ถนน ก็เข้าออกได้หลายทางอยู่ ตานเห็นฟางแล้วอยากไปทำอะไร ไก่อบฟางไหม ไปดีใจกลับบ้าน
ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลยังไม่ได้กินไก่อบฟาง
<laughs> เหรอ อย่าไปเดินก่อนนี่เดินตามมา เดินข้างหลัง
เขากินก่อนหนูเลย
<laughs>
อยู่ไกลมากเลย
อยู่ไกลมากเลยเลย สวยเนาะ พระอาทิตย์จะตกเนาะตรงนี้เนาะ สวย อันนี้มาไกล ก็จะมีพวก ข้าวที่เกี่ยวไปแล้วมันงอกมาอะไรเนี่ย เขาก็มากินแถวนี้แหละ มา ดีใจดูท้องป่องเลยนั่นน่ะ
กินอิ่ม
กินอิ่มเหรอ ท้องป่องเหมือนใครอ่ะ
<laughs>
<laughs> ท้องป่องเหมือนใคร
ตรงนู้นฟางเปียกตอนหน้าฝนฟางเปียกมันก็เลยกินแล้วท้องเสีย
กินท้องเสีย ก็เลยต้องมากินตรงนี้
ใช่
อ๋อ ไปไปพออิ่ม งั้นตันก็ไปเอารถแล้วเดี๋ยวพ่อเดินตัดตรงนี้ไปเลย
อ่ะ
เข้าใจไหม
โอเค
เพราะว่า ถ้าอ้อมไปทางโน้นอ่ะมันก็ไกลอยู่ดีแล้วพ่อจะเดินตัดตรงนี้ไปเลย แถวนี้หนูนาเยอะเนาะ หาดักหนูนาไหมนี่ทางหนูนั่น นี่ทางหนูเลย จริงเลยนี่ทางหนู แบบเนี้ย ทางหนูไปหนูวิ่ง ไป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 เดินเดินเดิน เดินดีๆนะครับพี่ดูมือดูเท้าด้วยวันนั้นเจองูเห่าอ่ะ สีมันเหมือนฟางเลย งูเห่า ไม่ใช่กองทัพนะครับแต่เป็นงูเห่า นู่นครับบ้านเรา อยู่ด้านโน้น อันนี้มาจนสุดพื้นที่เลยเนาะ มาอย่างไกลเลยนู่นนะครับบ้านผมอะ โน่นฮะคอกดีใจก็อยู่ตรงนี้ ถ้าจะอ้อมมาก็ไป กัปตันก็รถจอดไว้ตรงไหน นะโน่นโน่นโน่น รถกัปตัน สีดำๆเห็นไหม รถกัปตันอยู่ตรงโน้น นะครับ ส่วนผมก็ดีใจก็จะเดินตัดทางนี้ ไปดีใจ ทน นอน ดีใจกันใหญ่เลย <laughs> ไปไปลูกไป มืดค่ำแล้ว บรรยากาศบ้านเฮา อ้วน ไปเจอกันที่บ้านนะ โอ้โหบ๊ายบาย มองเห็นหรือเปล่าไกล เดี๋ยวผมก็จะพาดีใจกลับบ้านนะครับทุกท่านงัวของเรา พาเดินกลับบ้านนะครับ หลังจากที่มาตามหาปกติเขาจะอยู่แถวข้างล่างนั่นแหละหากินหาอะไร ตังก็จะเดินมา แล้วก็ขี่รถต้อนกลับไปตะล่อมตะล่อมไป แต่วันนี้ผมเลิกงานเร็วนะก็เลยมา เป็นเพื่อน มาทำหน้าที่แทนนะส่วนปุ้ยก็ หุงข้าวหนึ่งข้าว พี่บูก็เปิดน้ำเข้าห้องน้ำนะทำงานบ้านแล้วก็ดูแม่ช่วยร้าน แบ่งงานกันแบบนี้แหละแล้วแต่นะครับแต่ละวัน คนละเล็กคนละน้อยหน้าที่นะ แบ่งปันงานกันไปเพื่อ งานมันจะได้ เร็วๆเนาะแล้วก็ ฝึกความรับผิดชอบ เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ผมก็กลับแล้วนะทุกท่านก็ ประมาณนี้ดูผมให้ดูบรรยากาศ บ้านผมเนี่ย พระอาทิตย์ใกล้ตกนี่สวยนะ สวยจริง ดีใจนี่ก็ ให้ดูมุมของดีใจ กับพระอาทิตย์ตก ดูครับ กัปตันน้อยล่ะอยู่ไหน นู่น ไปแล้วนู่นครับ ตันอ้วนไปนู่น ขี่รถกลับไปแล้ว ATV กลับบ้าน โอ้ยังไกลอ้าวแต่นี้มัวแต่ดูกัปตัน ดีใจกลับไปแล้วเดินไปแล้วอ้าวโทนกลับบ้านโอเคครับ บรรยากาศยามแรงๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ ภารกิจเล็กๆน้อยๆ พาท่านมาเดินตามงัวกลับบ้านด้วยกันนะครับขอขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะฮะ คลิปนี้สวัสดีครับ